สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP นะครับที่4นะครับเรื่องของการทำลูกลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เพื่อให้ออกในปีนะครับ2568ครับก็จะออกดอกในช่วงของ มกราคมกุมภามีนานะครับเป็นต้นไปนะครับ เราก็ทำตั้งแต่นะครับพฤศจิกานะครับเริ่มตั้งแต่พฤศจิกาเริ่มตั้งแต่ EP 1นะครับ EP 1 EP 2 EP 3แล้วตอนนี้เราเดินเข้ามาสู่ EP ที่4นะครับหลายท่านถ้ายังไม่ดูนะครับ ก็ค้นหาได้นะครับ การทำดอกลำไยคริสตัลนะครับ EP 1ถึง3อันนี้ก็เป็น EP ที่4นะครับ EP ที่3นะครับหลังจากที่เรานะครับมาตัดแต่งเรื่องของก้านใบนะครับ กิ่งก้านใบนะครับ ข้างบนนะครับ เพื่อให้มันลักษณะของโปร่ง นะครับ เนี่ยให้มันโปร่งนะครับใบนะครับที่เราตัดลงมานะครับ ก็ลักษณะของ นี่นะครับนั้นใบนะครับเราตัดเสร็จนะครับเหมือนที่ผมบอกก็คือ EP ที่3ก็อย่าพึ่งนะครับ ให้กวาดใบสดมารวมมันก่อนนะครับ ให้ใบลักษณะแห้งอย่างนี้นะครับ ใบลักษณะของแห้งนะครับ เพราะว่า EP ที่2นะครับ ก็ตัดหญ้าแล้วก็เรื่องของการใส่ขี้ไก่นะครับ ตอนนี้ขี้ไก่นะเขาก็จะซึมลงไปนะครับ รากก็ได้เริ่มได้กินแล้ว แล้วก็พอหลังจากนั้นคือเราก็แต่งใบ เราปล่อยให้แห้งนะครับบริเวณโคนต้นอย่างนี้นะครับ แล้วพอมา EP ที่4นะครับ เราก็จะทำการกวาด นะครับ กวาดใบนะครับออกนี่เลยนะครับ อุปกรณ์ก็คือจะใช้คราด นะครับ ใช้คราดกวาดออกมาให้หมดเลยนะครับ ก็ของปีที่แล้วนะครับ ของปีที่แล้วที่เรากวาดมานะครับ กองมันก็เปื่อยเป็นปุ๋ยมาแล้วนะครับ กวาดปีละ1ครั้งนะครับ เนี่ยครับพอเป็นปุ๋ยแล้วรากนะครับ เนี่ยพวกรากพวกอะไรเนี่ยก็ นะครับมาหากินอยู่นะครับ ของปีที่แล้วเราก็กวาดนะครับ กวาดปีละ1ครั้ง นะครับ วิธีการกวาดก็คือกวาดออกนะครับ ซ้ายขวา นะครับ กวาดออกไปทางซ้ายทางขวา แล้วก็มากองไว้นะครับ ลักษณะของตรงกลาง นี่ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ครับเราก็ มากวาดเอาไว้นะครับ ครับเนี่ยพื้นหลังนะครับ ก็จะลักษณะโล่งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับใบนะครับก็จะมากองอยู่ลักษณะตรงกลางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตรงกลางเนี่ยถ้ามันสูงเนี่ยเราก็จะมีนะครับทำให้มันต่ำลงนะครับ ที่มันสูงอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ให้มันต่ำลงนะข้างล่างนะครับที่เราใส่ขี้ไก่ เกรบเอาไว้นะครับ เราก็จะเอาใบพวกนี้นะครับ มาทำเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งมันจะช่วยย่อยสลายเนี่ยฝั่งนี้เราทำให้มันต่ำแล้วโดยการเดินเหยียบนะครับ เราเดินข้างบนแล้วเหยียบแล้วให้มันลักษณะของต่ำอย่างนี้ลง มันจะเป็นปุ๋ยร่องกลางนะครับ เป็นปุ๋ยตรงกลาง อันนี้ยังสูงอยู่นะครับ เราก็จะ เหยียบต่ำให้มันลงนะครับ เราจะใช้คลาดตัวใหญ่ก่อนนะครับ คลาดใบออก แล้วก็เราจะใช้คลาดตัวเล็กนะครับ เพื่อทำความสะอาดที่โคน นี่นะครับ โคนจะต้อง ลักษณะนี้นะครับ สาเหตุนะครับที่เราทำให้โคน ลักษณะนี้นะครับ มันจะมีนะครับในเรื่องของมด ในเรื่องของมดในเรื่องของแมลงนะครับ ที่อาศัยในเรื่องของ หอยนะครับ อาศัยอยู่งั้นเรากวาดลักษณะให้อย่างนี้ มันจะป้องกันนะครับมดที่จะขึ้นไปอยู่บนต้นปัญหาหลักคือเวลาออกผลผลิตเนี่ยพอมีมดเนี่ยมันก็จะนำในเรื่องของหลายอย่างครับมดไปกินช่อดอกมดไปกินน้ำหวานทำให้ดอกเนี่ยมีปัญหา นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเวลาเราตัดผลผลิตเนี่ยมด นะครับ ก็จะอยู่ในช่อของผลผลิตมันซึ่งการกำจัดมันก็ค่อนข้างที่จะยากนั่นคือเราเหมือนตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับเนี่ยผมเขียนให้ดูนะครับว่าอันนี้ยังไม่ได้กวาดใบเล็กนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่ นะครับ มดเต็มหมดเลยนะครับ เราต้องคลาดนะครับ เอาคลาดเล็กนะครับ คลาดเล็กแล้วก็เปิดลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนบริเวณตรงกลางหรืออันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ให้มีเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยมันก็เริ่มเป็น ที่เปื่อยย่อยเป็นปุ๋ยแล้วเดี๋ยวตรงกลางก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นอาหารนะครับ เป็นปุ๋ยหมัก ให้กับต้นไม้ นี่ฝั่งนี้เรายังไม่ นะครับ เอาออกนะครับ เวลามีหญ้าอย่างนี้นะครับ แนะนำนะครับ ให้ ถอนออกนะครับ มันถอนง่ายนะครับเพราะจะถ้าเอาหญ้าพวกนี้อยู่นะครับ พวกมดพวกแมลงนะครับ ก็จะมาใส่อยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็น EP ที่ 4 นะครับ เรื่องของการกวาดใบนะครับ เอาไว้ตรงกลาง ตรงกลางที่เราใส่ขี้ไก่เอาไว้นะครับ ใส่ขี้ไก่เอาไว้ แล้วก็ทับลงไปเลย เนี่ยทับลงไป แล้วก็นะครับ จะเป็น EP ต่อไปก็คือเราทำควบคู่เลย หรือว่าเราจะเว้นระยะก่อนได้ครับ คือการหว่านปูนขาว ปูนขาวที่ใช้ต้องเป็นปูนขาวเปลือกหอยเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มแคลเซียมนะครับ แคลเซียม นะครับ แล้วก็ปรับสภาพดิน ปรับ pH ดิน แล้วก็ป้องกันพวกมด เราใส่แอดติดโคนอย่างนี้นะครับ มดที่มันแอบอยู่นะครับ มันก็จะ มีเรื่องของ นะครับเนี่ย มันก็จะออกมาโดนปูนขาวก็จะมีผลกับมดบ้างนะครับ ดังนั้นพอโคนอย่างนี้พอมีผลต่อไปมันก็จะไม่ค่อยเข้ามา อย่างหนึ่งถ้ามดเยอะนะครับ เราเปิดโล่งอย่างนี้เราก็ฉีดในกลุ่มของยากำจัดมดนะครับไอ้ที่เป็นน้ำนะครับ ฉีดรอบเฉพาะโคนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ นะครับมดขึ้นลำต้นถ้ามดขึ้นลำต้นเนี่ย มันก็จะไปอยู่นะครับ ตามซอกก้าน ดอกต่อไปนะครับ แล้วก็พอเป็นลูกเนี่ยปัญหานะครับ ก็จะ เนี่ยมดเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันจะไปกินเนี่ยนี่คือปัญหาที่เราเจอมดก็คือเนี่ยมันจะมากินทำให้ ยอดเนี่ยมดอยู่ข้างในเนี่ย ปัญหานะครับ ยอดไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วเวลาดอกออกมามันจะไปกินขั้วตาดอกเสียพอกินตาดอกดอกก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ออก มาก็ไม่สมบูรณ์ไม่สวย อย่างนั้นก็คือนะครับ หลังจาก ตัดใบเสร็จนะครับ กวาดโคนให้มันโล่งสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องมดนะครับ ก็สามารถนะครับ เอาตัวนี้ครับ กวาดไว้ในโคนนะครับ เป็นปุ๋ยในโคนได้เลยนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักนะครับที่ผมเจอก็คือมดแมลงนะครับ พวกนี้ครับจะแอบแล้วก็อาศัยอยู่ ถามว่าระหว่างเราทำที่โคนกับเราทำที่ตรงกลางเนี่ย ต้นไม้ได้กินปุ๋ยเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารากพวกนี้ มันมาจนถึงตรงกลางหมดแล้วนะครับ ตอนนี้รากเนี่ย กระจายไปทั่วแล้วนะครับ ดังนั้นเราทำปุ๋ยตรงไหนนะครับ มันก็สามารถไปกินได้ พอเราทำโคนสะอาดอย่างนี้หนึ่งมันก็ดูสวยดูสะอาดป้องกันมดได้ดี แต่ถ้าเราเอาใบไป หุ้มที่โคนก็ดีนะครับ เรื่องของ ความชื้นเราก็ป้องกันได้เรื่องของ ปุ๋ยที่โคนนะครับ ไม่เฉพาะที่โคนนะครับที่มีรากก็คือปลาย ทรงพุ่มก็มีรากเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ ผมจะเน้นให้ทำลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะดีกว่าในเรื่องของการจัดการแปลงแล้วก็ผลผลิตที่ได้ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ เรากวาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ อย่างหนึ่งนะครับ พอเป็น EP หลังนะครับ จะเป็นการเรื่องการใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าโคนอย่างเนี้ยเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ย ต้นไม้จะได้รับเต็มๆนะครับ พืชเนี่ยจะได้รับเต็มๆรากเนี่ยสามารถดูดอาหารได้เลยนะครับ แล้วปุ๋ยเนี่ยจะไม่ตกค้าง แต่ถ้าลักษณะของโคนนะครับ ที่มีใบนะครับ เยอะอย่างนี้เนี่ยเราหว่านปุ๋ยลงไปนะครับ ค้างอยู่ตามใบค้างอยู่ตามใบค้างอยู่ตามใบ ระเหยขึ้น ต้นไม้ก็ไม่ได้กิน นะครับ แล้วก็ ไม่ได้กินแล้วสูญเสียแล้ว แล้วก็ต้นไม้ก็ถ้าเราทำดอกก็ดอกก็จะไม่ค่อยมา เพราะว่าปุ๋ยสูญเสียไป แต่ถ้าเราเปิดอย่างเนี้ยเราหว่านลงไปเนี่ย รากพวกนี้ครับ สามารถดูดนะครับ ดูดอาหารได้เลยเนี่ยรากนะครับ ตรงกลางพวกนี้เนี่ย ขี้ไก่เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่รากเต็มเลยนี่รากพวกนี้ก็มาดูดอาหารตรงกลางนะครับ เราใส่ที่โคนนะครับ รากไว้มันก็ได้กินเหมือนกัน ดังนั้นก็คือ ทำให้มันโล่งนะครับ ดีที่สุด อันนี้ก็เป็น EP สำหรับการ กวาดใบนะครับ ใบที่แห้งนี่เราตัด แต่ว่าไม่ตัดใบได้ไหมนะครับ ไม่ตัดใบก็ได้นะครับ เพราะว่า ใบเนี่ยบางคนมีน้อยนะครับ มันจำเป็นต้องตัดก็ได้ แต่ว่าถ้า กิ่งเราต้นใหญ่อย่างเนี้ยใบเรามีเยอะเนี่ย เราจำเป็นจะต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อให้มันโปร่งนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปัดไม่เจอไม้ด้วยครับ สวัสดีครับ